สวัสดีครับเพื่อนๆพี่น้องนะครับที่สนใจในเรื่องของภาษาญี่ปุ่นทุกๆคนนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาคุยกันว่า อาชีพที่คนเป็นล่ามนะครับในบริษัทในโรงงานอะไรก็แล้วแต่วันๆหนึ่งเขาทำอะไรกันบ้างเราลองมาฟังกันนะครับ คนที่เป็นล่ามนะครับในบริษัทในโรงงานในโรงงานในบริษัทอะไรก็แล้วแต่นะครับก็ มันก็จะมีหลักๆก็จะมีประมาณสักสองประเภทประเภทแรกคือเป็นล่ามที่เข้าไปอยู่ในประจำแผนกนั้นๆซึ่งแผนกนั้นอะไรก็แล้วแต่จะเป็นฝ่ายผลิตฝ่ายบุคคลฝ่าย คิว ซี ฝ่าย บัญชีนู่นนี่นั่นอะไรก็แล้วคือเรียกว่าเป็นประจำแผนกนั้นๆอันนี้คือล่ามประเภทที่หนึ่ง ส่วนประเภทที่สองนะครับก็คือเรียกว่าเป็นล่ามส่วนกลาง ในกรณีที่บริษัทเนี่ยก็ อาจจะ ไม่จำเป็นหมายถึงแผนกนั้นๆนะครับไม่จำเป็นที่เรามีล่ามประจำแมะอยู่ตรงนั้นตลอดเวลาก็จะใช้วิธีเป็นล่ามส่วนกลางบริษัทที่เขามีนโยบายไม่อยากจะจ้างล่าม หลายๆคนหลายๆแผนกหลายๆคนก็เอาว่ามีส่วนกลาง แล้วถ้าเกิดมีงานที่ต้องคนญี่ปุ่นนะครับต้องการที่จะสื่อสารกับคนไทยจะ meeting หรือว่าจะ ให้ไปแปลทำนู่นทำนี่ก็จะอาศัยเรียกล่ามส่วนกลางนั่นแหละแล้วก็ ไปทำงานที่แผนกตัวเองล่ามส่วนกลางนะครับก็ส่วนมากก็จะไปประจำที่เป็นแผนก บุคคล มา เอช อาร์ Admin อะไรประมาณนี้ก็ มักจะเป็นที่อยู่ของล่ามที่เขาจะอยู่ในหน่วยงานที่เป็นส่วนกลางงานของล่ามในแต่ละวันเนี่ยก็ ตอบไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับแต่หลักๆก็จะมีประมาณว่า ก็คือจะไป support คนญี่ปุ่น support คนญี่ปุ่นคนญี่ปุ่นก็ผู้จัดการญี่ปุ่นหรือว่าคนที่มาจากบริษัทแม่อะไรก็แล้วแต่ก็มักจะมีเรื่องของการ meeting นะครับ จะเป็น morning meeting เออหรือ meeting ประจำแผนก meeting ประจำบริษัทอะไรก็แล้วคือไปแปลในงาน meeting นั้นนะครับในงานประชุมนั้นๆนอกจากงานประชุมเสร็จปุ๊บก็จะมีอะไรอีก ก็จะเป็นในเรื่องของบางทีที่ตัวญี่ปุ่นนะครับก็อาจจะเข้าไปดูในส่วนของหน้างานไปโรงงานตรวจโรงงานนะครับก็จะมีล่ามตามไปด้วยเพราะบางทีเข้าไปในโรงงานหรือว่าเข้าไปในบริษัท ปุ๊บเนี่ยก็จะเจอประเด็นปัญหาอะไรต่างๆเรียกพนักงานมาสอบถามนู่นนั่นก็จะมีล่ามไปคอย support หรือแม้แต่ว่าบางทีในการทำงานนะครับก็ต้องมีการทำแบบฟอร์มทำเอกสารเตรียมรายงาน report ก็บางที report ก็จะมีจากบริษัทญี่ปุ่นมาเป็นภาษาญี่ปุ่นกับจากญี่ปุ่นแปลเป็นไทยนะครับหรือ เอกสารที่เป็นภาษาไทยคนญี่ปุ่นอ่านไม่ได้ก็แปลจากภาษา ไทยเป็นภาษาญี่ปุ่น อะไรประมาณนี้นะครับชีวิตก็จะวนเวียนอยู่ประมาณแถวๆนี้เรียกว่าเป็นการ support คนญี่ปุ่นคนญี่ปุ่นซะเป็นส่วนมาก เพราะฉะนั้นวันวันหนึ่งเนี่ยก็ ตอบไม่ได้นะครับว่าจะมีงานยุ่งมากน้อยแค่ไหนวันวันหนึ่งนะครับถ้าในกรณีที่ไม่มีคนเขาเรียกใช้งานหรือว่าไม่มีงานเนี่ย ส่วนมากนะครับถ้าเป็นตัวหัวหน้าแผนกผู้จัดการแผนกก็มักจะมีการมอบหมายงานเรียกว่าถ้าเกิดว่างจากการเป็นล่าม ก็จะมีงานแปลส่วนมากนะมักจะเห็นก็คือมีงานแปลที่เตรียมรอไว้อยู่ ประมาณที่ว่า พอไปเป็นล่ามเสร็จกลับมาที่นั่งโต๊ะตัวเองไม่มีอะไรทำ นั่งบี้สิวนั่งเล่นเกมอันนั้นคงจะไม่มีภาพนี้เกิดขึ้นนะครับเพราะส่วนมากในกรณีที่เป็นผู้จัดการแผนกหรือเป็นหัวหน้าแผนกก็จะมีการมักจะมีการบริหารจัดการในประเด็นนี้เอาไว้อยู่แล้วนะครับเรียกว่าพอมานั่งประจำเสร็จมันต้องมีงานทำนั่นแหละจะแปลเอกสารเอกสาร ไอ เอส โอ แปลใบเคลมมาใบตรวจเช็คคุณภาพแบบฟอร์มนู่นอะไรก็แต่มันต้องมีทำเพราะฉะนั้นเนี่ย วันวันหนึ่งก็คงจะไม่ได้ ทำล่ามตลอดเวลา ขนาดนั้นแปดชั่วโมงแต่ก็จะมีเรื่องของงานที่เป็นเกี่ยวกับตัวภาษาญี่ปุ่นเนี่ยทำกันอยู่ตลอดเวลานะครับ ทีนี้ ก็ แนะนำนิดนึงนะครับคนที่จะเป็นล่ามในตัวบริษัทในโรงงานต่างๆเนี่ยอย่าเกี่ยงงานอย่าเกี่ยงงานเพราะว่ามันเป็นโอกาสดีนะครับคนที่เป็นล่ามเนี่ยในกรณีที่ไปกับญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะมีโอกาสที่ไปเรียนรู้งานในหลายๆส่วน นะครับยิ่งถ้าเป็นล่ามในส่วนกลางก็แล้วแต่นี่ก็ยิ่งดีใหญ่ ไปดูแผนกนั้นแผนกนี้แผนกนั้นก็เรียนรู้งานกันไปเรียนรู้งานกันไป มันก็จะเป็นการสั่งสมประสบการณ์นะครับอย่าไป มองว่าเป็นการเพิ่มงานหรืออะไรต่างๆยิ่งทำให้การแปลล่ามของเรานะครับก็จะมีความ ชำนาญมากขึ้นแล้วก็จะเป็นที่ให้ความไว้วางใจมากขึ้นนะครับ นั้นโดยสรุปนะครับก็คือในวันวันหนึ่งนะครับอย่างที่บอกจะเป็นส่วนกลางหรือเป็นล่ามประจำแผนกอะไรก็แต่ เป็นการ support ญี่ปุ่นจะเป็นส่วนมากนะครับ ส่วนงาน meeting นะครับ งานในเรื่องของแผนกนะครับจะ meeting อะไรก็แล้วแต่งานของในแผนกการแปลเอกสาร หลักก็จะประมาณนั้นหรือถ้าจะมีเป็นพิเศษอีกนิดหนึ่งก็คือในกรณีที่ออกไปข้างนอกบริษัท ในกรณีที่ไป ตรวจซัพพลายเออร์นะครับใน หรือว่าลูกค้ามานะครับลูกค้ามาโรงงานคนไทยนะครับคนญี่ปุ่นก็ไปคุยก็จะไปคุยกับระหว่างญี่ปุ่นกับลูกค้าคนไทยหรือลูกค้าญี่ปุ่นกับคนไทยหรือลูกค้าหรือซัพพลายเออร์ที่เป็นคนไทยกับญี่ปุ่นไปตรวจงานก็จะเป็นการเชื่อมกันประมาณนี้นะครับ ไม่ยากไม่ยากไม่ยากเพียงแต่ว่ามันจะมีเรื่องของทักษะภาษาญี่ปุ่นนะครับที่ต้องมีการพัฒนาอยู่ตลอดเวลาเพื่อให้ตอบสนองกับงานที่มันหลากหลาย แล้วก็ต้องมีการแปลที่เขาน่าจะ ทันควันนิดหนึ่งนะครับ ล่าช้าเนี่ยมันจะทำการคุยงานหรือว่าการเจรจางานมันจะไม่ smooth งั้นก็ฝึกฝนอยู่ตลอดเวลานะครับแล้วก็มีการพัฒนาทักษะตัวเองตลอดเวลาก็จะเป็นล่ามที่ทุกคนให้ความไว้วางใจแล้วก็เชื่อถือนะครับแล้วก็จะเป็นที่ ยอมรับของทุกคนในบริษัทต่อไปขอให้ทุกคนนะครับก้าวหน้าในการที่จะทำงานเป็นล่าม ในโรงงานในบริษัท ต่อไปนะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกๆคนนะครับมีอะไรเพิ่มเติมก็เดี๋ยวก็จะมาเสริมกันอีกทีในภายหลังนะครับสวัสดีครับ